สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของทางด้านเกม ฟอร์แมต NBA All Star ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าอดัมซิลเวอร์เนี่ยเขาได้มีการคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนในรูปแบบของ All Star นะครับในช่วงหลังนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับความนิยมใน All Star เนี่ยมันถือว่าน้อยมากๆเลยครับแล้วก็หลายคนบอกว่ามันเหมือนเกมปาหี่นะครับเพราะว่าเล่นกันก็ไม่จริงจังครับจะเอาแต่แต้มสูงจะเอาแต่โชว์เลยสวยๆซึ่งมันเหมือนปาหี่จริงๆนะครับแฟนทั่วโลกก็เริ่มเอื่อมแล้วนะครับดังนั้นครับทางด้านของอดัมซิลเวอร์นี่กำลังเริ่มนะครับแล้วก็เริ่มมีความคิดนะครับและก็น่าจะเอามาใช้ในปีนี้แหละครับโดยฟอร์แมต All Star ใหม่ที่อดัมซิลเวอร์คิดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่ามีการโหวตทุกอย่างปกติเหมือนเดิมนะครับแต่ก็คือว่าจะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบแบบสี่ทีมแทนนะครับซึ่งไอ้ระบบสี่ทีมเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งทีมนะครับจะมีทั้งหมดแปดคนนะครับก็คือทีมที่หนึ่งถึงทีมที่สามมันจะเป็นทีมจากนะครับการโหวตแล้วคือการเลือกจากโค้ชนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือแต่จะเป็นทีมละประมาณแปดคนนะครับส่วนทีมที่สี่นะครับก็คือว่าจะเอาเป็นใน Rising Star นะครับซึ่งก็จะมีการแข่งกันแล้วก็คือคัดเลือกตัวกันเนี่ยจะเอามาทั้งหมดประมาณแปดคนเป็นทีมที่สี่นะครับดังนั้นก็คือว่าใน All Star วันสุดท้ายนะครับก็คือมันก็จะเป็นการเอาสี่ทีมเนี่ยนะครับมาแข่งกันซึ่งระบบการแข่งยังไม่ได้คิดครับแต่อาจจะเป็นการแบบแข่งเจอกันหมดนะครับหรืออาจจะเป็นเหมือนประมาณว่าแข่งสองทีมเจอกันแล้วก็คือเอาทีมชนะมาเจอกันอีกทีเพื่อเป็นการลุ้นให้มันสนุกสนุกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจครับกับอีกฟอร์แมตหนึ่งนะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือในเรื่องของการแข่งชูตสามคะแนนนะครับซึ่งชูตสามคะแนนในปีที่แล้วเนี่ยก็มีการชูตปกตินะครับแล้วก็จะมีแมตช์พิเศษด้วยซึ่งแมตช์พิเศษในปีที่แล้วนะครับที่เคอรี่นะครับชูตกับซาบิน่ายูเนสคูเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับซินเวอร์จึงคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจมากเขาจะมีการปรับอย่างนี้ครับก็คือว่าจะเป็นการปรับนะว่าแข่งสามคะแนนในแมตช์ทัวร์นาเมนต์พิเศษเนี่ยนะครับแยกย่อยจากสามคะแนนปกติเนี่ยจะเป็นการเจอกันนะครับของดูโอนะครับสองคนนะครับซึ่งจะมาเจอกันนะครับคู่แรกครับก็คือจะเป็นการจับคู่กันนะครับของสเตฟเฟนเคอรีแล้วก็ทางด้านของซาบรีนายูเนสคูนะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจมากครับกับอีกคู่หนึ่งครับก็จะเป็นเคลย์ทอมสันซี้เก่าของเคอรี่ Splash Brother เลยครับจะคู่กับทางด้านของแคลทินคลาร์กนะครับซึ่งเป็นจอมชูตสามคะแนนอีกคนหนึ่งนะครับของ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เลยนะครับแล้วก็จะมาแข่งกันนะครับโดยอาจจะเป็นการแข่งกันที่เขาคิดนะครับก็คือว่านะครับผู้ชายเจอกับผู้หญิงหรือนะครับผู้ชายเจอกับผู้ชายก่อนนะครับแล้วก็ผู้ชายเจอกับผู้หญิงนะครับซึ่งฟอร์แมตเนี่ยมันยังไม่ได้ลงตัวแต่ก็คือ confirm ว่ามันจะมีสองคู่นะครับที่จะมาชนกันก็คือจะเป็นคู่พิเศษนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าใน เอ็น บี เอ ตอนนี้นะครับใน All Star เนี่ยเรียกว่าถ้าเป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่สแลมดังกับสามคะแนนเนี่ยมันแทบจะไม่มีความสนใจต่างๆเหลือแล้วแหละครับดังนั้นก็คือการปรับมากลยุทธ์นี้ของอดัมซิลเวอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับรอชม NBA All Star ใหม่ครับและสมมติถ้ามีกฎกติกาใหม่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
fifteen, thirteen, fourteen back to the front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.